โอเวอร์ฮอร์น ซาวด์ บางกะปิสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่เจ้าของรถนะครับได้นำรถนี่เลยครับ All New Isuzu D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบ มาทำการอัปเกรดระบบมัลติมีเดียครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของนี่เลยครับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับเป็นแบบฟรีทีวีนะครับเราก็สามารถที่จะรับชมรายการทีวีต่างๆนะครับผ่านเจ้าตัวกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับโดยใช้ตัวระบบในส่วนของมอนิเตอร์เป็นจอเดิมของโรงงานที่เขามีมาให้นะครับและเดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งกันครับและในส่วนที่สองนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของการติดตั้งในส่วนของชุดปลดล็อกและชุด เอ วี in กันครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับแบบสองเสานะครับตัวนี้เขาจะมีช่องเสียบเสาอยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับแล้วก็มี เอ วี out นะครับสำหรับการเลือกใช้ประเภทของจอได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ ยู เอส บี Media นะครับใช้สำหรับการเล่นไฟล์หนังและไฟล์เพลงนะครับผ่านเจ้าตัวกล่องตัวนี้ได้เลยครับ ครับและส่วนถัดไปนะครับในส่วนของ อุปกรณ์ที่สองนะครับตัวนี้ครับเขาจะมีในส่วนของตัวเสาแอนเทนานะครับมาให้สองชุดครับชุดหนึ่งนะครับสำหรับการติดตั้งทางด้านหน้าและอีกชุดหนึ่งสำหรับการติดตั้งทางด้านหลังครับและก็มีในส่วนของตัวรีโมทครับ ซึ่งเดี๋ยวการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งในส่วนของเสารับสัญญาณทีวีดิจิตอลทางด้านหน้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของตำแหน่งการติดตั้งกันครับ ครับในส่วนของกระจังกันชนทางด้านหน้าเนี่ยนะครับเราได้ทำการติดตั้งนะครับตัวเสารับสัญญาณทีวีไว้ทางด้านใต้นะครับแต่เราทำการซ่อนไว้นะครับซึ่งเราจะทำการติดตั้งไว้บริเวณทางด้านในตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการหลบสายตาครับและเป็นการหลบในส่วนของลมนะครับที่จะมาปะทะตัวเสาครับ และในส่วนของทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันครับครับและในส่วนที่สองนะครับเสาต้นที่สองนะครับเราทำการติดตั้งไว้บริเวณใต้กันชนทางด้านหลังนะครับซึ่งเมื่อเรามองก้มเข้ามามองนะครับคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเราได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของตัวเสาไว้นะครับลงบนฐานนะครับที่แข็งแรงครับทางโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ได้ทำการออกแบบในส่วนของฐานรองตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อรองรับในส่วนของการติดตั้งตัวเสานะครับเพราะว่าในส่วนของโครงสร้างทางด้านท้ายเนี่ยนะครับไม่ได้มีออกแบบมาไว้สำหรับเผื่อติดตั้งตัวเสาไว้บริเวณที่เป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบและดีไซน์ส่วนของฐานรองแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ตัวเสาเนี่ยเกิดการยึดที่แน่นหนาและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งในส่วนของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเข้าไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของระบบต่างๆที่เราจะใช้งานกันครับ ครับเราเริ่มกันในส่วนของระบบปลดล็อกนะครับ คันนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของชุดปลดล็อกนะครับพร้อมในส่วนของชุดไมโครสวิตช์นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ในการในการ ปลดล็อกนะครับและในการเชื่อมกับระบบเดิมครับ ซึ่งส่วนของการใช้งานนะครับคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาจะมีสัญลักษณ์ขีดกับวงกลมนะครับ ในส่วนของในกรณีที่เราต้องการดูภาพขณะรถวิ่งนะครับให้เราผลักสวิตช์ลงมาครับไว้ที่วงกลมครับ หลังจากนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูในส่วนของหมวดภาพที่บนจอนะครับได้ตลอดทุกการเดินทางเลยครับ และในกรณีที่เราต้องการที่จะกลับมาในส่วนของคืนค่าระบบเดิมนะครับเราก็กดสวิตช์ตัวนี้ครับกลับเข้าสู่ระบบเดิมครับครับและนี่เลยครับเราได้ทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าหมวดภาพนะครับจะถูกแสดงกลับเข้ามาในส่วนของจอมอนิเตอร์เดิมนะครับผ่านช่องทางของ เอ วี นะครับ โดยในส่วนของการใช้งานกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับเขาจะมีการใช้งานในส่วนของชุดรีโมทครับเป็นตัวควบคุมเปลี่ยนรายการช่องทีวีนะครับหรือว่าต้องการเข้าเมนูต่างๆก็ใช้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับเรายังสามารถที่จะเชื่อมนะครับในส่วนของการเปลี่ยนช่องรายการทีวีครับผ่านชุดควบคุมพวงมาลัยได้ครับ ครับในส่วนของ volume นะครับก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับและในส่วนของการเปลี่ยนเพลงนะครับจะกลายเป็นในส่วนของการเปลี่ยนช่องครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนช่องรายการสถานีนะครับผ่านชุดควบคุมพวงมาลัยของเราได้ครับ และในส่วนของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับเขายังรองรับในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ port และก็ในส่วนของ ยู เอส บี Media นะครับให้เรากดในส่วนของปุ่ม Home นะครับ ครับคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่านี่จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของกล่องรับสัญญาณทีวีนะครับ เราต้องการที่จะนำในส่วนของภาพและเสียงจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าทาง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เข้าที่ส่วนโหมดลิงก์ได้นะครับและในส่วนของภาพยนตร์และเพลงนะครับที่ในส่วนของวิทยุไม่สามารถที่จะเล่นบางสกุลไฟล์ได้นะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม เค วี นะครับหนังและก็ไฟล์เพลงนะครับเราก็สามารถเลือกในส่วนของเพลงและภาพยนตร์ได้ครับ และหลังจากนั้นเราก็ใช้ทีวีนะครับเราก็กดเข้าทีวีโหมดเดิมครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ